วันนี้ มิวทานอะไร ทาโร่ชีส อุ้ย เป็นทาโร่ชีสจากญี่ปุ่นด้วยนะคะ แล้วก็ทาโร่งาดำ ไม่ใช่ทาโร่หรอกมันเป็นปลาเส้น อร่อยอร่อยมากค่ะ ขอบอกมาจุดนี้ อร่อยไหมลูก แม่เด็ดให้ไหม เฮ้ย มิวมันกินของดีอะ อร่อยนะ เป็นปลาเส้นแล้วก็มีชีส รีวิวให้ดูก็ได้อะเผื่อคนอยากทาน เฮ้ยมันเป็นของคนนะจริงๆอะ ให้ทานนิดๆหน่อยๆ มันจะเป็นปลาเส้นอย่างนี้ แล้วก็เป็นชีส ตรงกลางอร่อยมาก สำหรับคนชอบทานชีสนะ ห้ามพลาดเลยแหละ หอม กินด้วยกัน